นี่ผู้ด่างขนมผู้ด่างชอบขนมกล้วยหอม นะซื้อมาให้ผู้ด่างเต็มเลยดูสิ มีทั้งหมด 1 2 3แล้วก็4 4ถุงมือขนมนะที่ผู้ด่างชอบคือขนม เค้กกล้วยหอมนะทุกคน ขนมเค้กกล้วยหอมผู้ด่างชอบมาก แล้วผู้ด่างจะมากินให้ดูมาผู้ด่างขยับมาหาแม่เร็ว ขยับมา แหมผู้ด่างชอบกินมากนะคะทุกคน ได้กินนี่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 เห็นไหมนั่น <laughs> ชอบมากค่ะผู้ด่าง ชอบกินขนมเค้กกล้วยหอมนะคะทุกคน แล้วเป็นของที่เขาชอบนะ ถ้าของไม่ชอบนี่เรียกกินยังไงก็ไม่กินนะคะทุกคน เลือกมาก แกเลือกมาก อันนี้เป็นของผู้ด่างทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อมาให้เขากินนะคะ ส่วนแม่ก็ <laughs> กาแฟค่ะ แม่นี่ไม่ค่อยชอบขนมหวานนะคะ พวกขนมหวานๆนี่ไม่ชอบ แต่เลี้ยงแกอยากให้แกอ้วนนะคะ คือแบบไม่ชอบหมาผอม เพราะหมาผอมมันดูไม่น่ารักนะคะ ไม่ชวนมองแล้วก็ไม่ชวนหอม ไม่ชวนทุกอย่างเลย ไม่ชอบหมาผอมนะคะ ชอบหมาอ้วนค่ะ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเวลาวิ่งเนี่ยยิ่งดูแบบ ตลก <laughs> ยิ่งดูน่ารักค่ะ น่ากอดนะ อ้าวผู้ด่าง ผู้ด่างมา อิ่มยัง อิ่มยัง เอาลุกขึ้นมากินกับแม่ดีๆ อันนี้หมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นกระดาษ อันนี้ โอเค หมดไปแล้วหนึ่ง ตอนเช้าผู้ด่างก็กินประมาณนี้นะคะ ทุกคน แต่จะให้ดูใกล้ๆ ผู้ด่างค่อนข้างที่แบบว่าจะกลัวหน่อยนะคะ ดูสิ พื้นเลอะหมดแล้วผู้ด่าง แหม เลอะหมดแล้ว เลียกินให้หมดเลย เนี่ย เก็บกินให้หมดเต็มพื้นเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็จะได้กวาด เก็บกินให้หมด ดูดิ นี่นี่นี่ เก็บกินให้หมดเลยนี่ แม่ชี้บอกนี่ เร็ว แหน ทำเป็นเล่นอีก จะหาว่าแม่หยอกนะคะทุกคน หาว่าแม่หยอกนะคะ <laughs> เอาละค่ะ อยากให้ดูผู้ด่างแค่นี้แหละนะคะ ผู้ด่างชอบขนมและชอบแบบเลือกอาหารมากนะคะ ทุกคนกินยากมากดูสิ ชอบอยู่กับแม่แบบนี้นะคะ ใครรักหมาก็ สนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะว่ารักหมา มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ความสุขนะคะ ใครที่ชอบอยู่กับหมากับแมวอะจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะอ่ะ มาฝากไว้แค่นี้ละค่ะ จบคลิปนะคะ บ๊ายบาย